มา ตัดแต่ง เขาออกมะเขือลายเขาติดลูกให้เรากินหลายรอบมากแล้ว ลองดูซิทำสาวเขาหน่อย เดี๋ยวเราก็จะเอาเม็ดไปโรยๆเก็บเม็ดไปโรยๆเอามา ไม่รู้ มะเขือลายของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะ ฮะ เขาออกมาให้เราเก็บบ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งทำสาวเขาละ มะเขือลาย สิริรัตน์ให้มานะจ๊ะ ตัดแต่งอ่ะตัดยังไงตัดงี้แหละ ตัดให้กุดเลย ถ้าเขายังแข็งแรงเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดแตกใบออกมาใหม่ จริงๆอะสองรอบแล้วเนี่ยรอบนี้รอบที่สามนะที่เราตัดแต่ง เพียงแต่เราไม่ได้อัดคลิปมาเนี่ย พืชผักที่มันโทรมๆทำสาวมาหน่อยสิถ้ารากยังแข็งแรงก็จะแตกมาให้เราใหม่ เหมือนรอบที่สอง นี่กุดเลย เนื้อในยังแข็งแรงดี ดูเนื้อข้างใน ยังแข็งแรงดี แต่จะออกไม่ออก รอลุ้น ตัดแต่งมะเขือลายนะจ๊ะ ทุกคน ลำต้นก็อยู่นี่กระถางอยู่ในกระถาง ดูซิจะเป็นยังไง ถ้าสิ้นอายุไขก็ปลูกใหม่ เท่านั้นเองนะจ๊ะไม่มีปัญหา อ้าว อันนี้มะเขือลายเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาสรุปสรุปเป็นมะเขือลายนะจ๊ะ เออ โอเค โหมะนาวร่วงมาไม่เห็นนะเนี่ย พอตัดแต่ง นู่นนู่นนี่นี่นั่นนั่น ตัดแต่ง เพิ่งจะเห็น เดี๋ยวเก็บ โอ้ยเหนื่อยดี อ้าวเดี๋ยวเก็บเก็บ ไหนดูสิ เก็บ เก็บไปกินก่อน ไม่ใส่ถุงมือ มะเขือลายแกะเม็ดเม็ดออกไปแล้วไปโรยโรยไว้มองไหนก็ได้นี่ก็โรย โรยจนจะจำไม่ได้หรอก ออกลูกมานั่นแหละถึงจะรู้ นี่แกะแกะสีเหลืองเหลืองแล้วก็โรยตรงนี้ก็ได้เนี่ย เอา ไม่เป็นไร พามาตัดแต่ง มะเขือลายเฉยๆ ไปแล้ว แค่นี้นะ